สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดกิจกรรมสภาจำลองสัญจร ให้ความรู้ด้านการเมืองการปกครองแก่เยาวชน โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์กรุงเทพมหานคร การจัดกิจกรรมสภาจำลองในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์สมาชิกวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีเปิด และบรรยายพิเศษเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการบรรยายในหัวข้อ วัฒนธรรมทางการเมืองและการมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยนายวิเชียรบัวบาน ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตย และกิจกรรมวุฒิสภาภูมิภาค การอภิปรายในหัวข้อ ระบบรัฐสภา บทบาท หน้าที่ และอำนาจของวุฒิสภา และกิจกรรมสภาจำลอง เพื่อการเรียนรู้ระบบงานรัฐสภา หรือว่าเราเรียกว่าสภาจำลอง โดยทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักการประชุม จากนั้นก็ได้เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้มีการร่วมกันแสดงความคิดเห็น รวมทั้งการแสดงบทบาทสมมุติในการประชุมวุฒิสภา ในประเด็นเห็นด้วยหรือไม่กับการเรียนออนไลน์แทนการเรียนออนไซต์ ซึ่งในการจัดโครงการในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีกับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ
อ่าได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเดิมทีก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการเมืองอยู่แล้วค่ะ ก็เหมือนเราได้รับความรู้เพิ่มเติมที่ว่าเรามีความรู้จากเดิมเราก็เหมือนได้เพิ่มพูนความรู้เรื่องนี้มากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้เข้าร่วมกับการเป็นส่วนหนึ่งของการอ่าได้เป็นสวที่ได้ทำการเสนอญัตติด้วยค่ะ ก็รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวเองมากแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ คิดว่าในอนาคตก็สนใจในอาชีพทางด้านนี้ค่ะ